เอาพ่องา
อืม
มาจมแล้วบ่ยันนี่
บ่จบแล้วเนาะ
ฮะ
บ่
ดากถือเพื่อนมั้นั่น
คือไอ้กับบ่ทั่วถึงเลยเนาะมันลอย
อาจารย์ฟังก็บังดูถึงนะดากถือเพื่อนบ่บังดู
มันต้องไปเฮ็ดพิสูจน์เบิ่งไงเนี่ย
ฮะดากถือเพื่อนบ่ <laughs> ห่วงยางหมดเนี่ย <laughs>
ไอ้บ่ถึงพื้นเลย
มาถือเพื่อนวะ
ร้อยร้อยร้อย
แก้ว เป็นอย่างยีกวาดนี่ ยังล่ะพ่อ
เฮ้ยอาบน้ำเลยลูกมันฮ้อนเนาะ
ฮะ
ที่ฮ้อนเป็นตะสู้น่ะบ่
อ่าแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้มาดูพยูนเกยตื้นกับผม <laughs> ป้าเอา เอา ว่ามันคือปลาพยูนแต่พอ
โอ้ยยังไงคือว่าดิ
ฮะ เอา
ลูกวะ
เอาเบิ่งดิ
ไม่ได้แว่นตามันสารบาทมันคือเท่นะบาทนี่
เป็นตาผักดี
เอ้ยลูกปลาพยูนมานี่เอาละครับมาดูครับการลำวงของปลาพยูนกลุ่มนี้นะเขาก็จะลอยกันตามไปตะลุ่มตุ่มตุ่มแล้วก็แม่เนื้อนมบัวตุ่มบัวบาน ตะลุ่มตุ่มตุ่มแล้วก็แม่เนื้อนมบัวตุ่มบัวบานพี่ลอยตามลมคิดถึงเธอมานานโอ้แม่ตาหวานอย่าทำให้ฉันกวยงงแม่ดอกเอ้ยแม่ดอกมะเฟืองขอเขินกลุ่มสีเหลืองออกมาแสดง ห่วย เอา จันปองมาเลยจันปอง บรรยากาศของช่วงสงกรานต์เราไม่สามารถไปเล่นน้ำ น้ำที่ไหนได้นะเราก็จะเล่นที่บ้านเรานะ เอาบรรยากาศแบบ บ้านๆโอ้ยพี่น้องครับ เอาเบิ่งป่าพยุนเกยตื่นครับผมอันนี้บ้านป่าพยุนดอกเขามานี่
ไม่ยังล่ะ
ป่าว่าน
กูว่า
อันนี้ลูกว่าน
ลูก
อันบอกกันหน่อยนะลูกว่านว่าน
ว่ายังก็สีผิวก็มี
ปาดเมื่อว่านเติมนั่นหน่อยๆนึง
ฮะ
บัดนี้มันก็เต็มบัดนี้
เอาจะเบิ่งสภาพหุ่นแต่ละคนเด้
ปาด
น้ำมันก็เพิ่มแล้วพี่ ไอ้บ่ลงบ่
ฮะ
ไอ้บ่ลงบ่
หาโรคอะไรห่วงยางมันแตก
โอ้ยพอดี
อืมพี่น้องครับ
มาเพิ่มน้ำหนักเช่นกัน
ครับผม ประเภทร่องน้ำนี่อาจารย์ปองได้ยินครับว่ามุดน้ำเก่งกันบ่
มา
มุดน้ำเก่งบ่เจ้า
มาจังสันแล้วครับ
พยังงาดิ
โอ้เก่งเด้
ฮะ
เก่ง
ลอยน้ำนี่จมบ่นี่
บ่
คือวางสั่น
เว้ยคือเบิ่งในท้องอีพ่อบ่
ห่วงยางบ่เนี่ย
มา
ฮะ
ฮะยังดิยัง
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
ยัง มุดน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังหนึ่งสองสาม
มุดน้ำให้กันบ่
เนี่ย
ผู้ใดแพ้ให้หยังกอกน้ำเด้อมือเด้ออามาแม่
ผู้ใดแพ้
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อนฟังกรรมการ
กรรมการก็เรียก
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะทีมงานแก๊งลูกหมูนำทัพโดยพ่อยังงาใบบักเขียบวันนี้ได้ออกกล้องแล้วนะเรื่องอย่างที่ผ่านมาพ่อยังงานะครับเดินทางไปหลายพื้นที่ครับผมตัดอ้อยครับผมวันนี้ว่างแล้วโอ้ยไปแล่นรถไปแล่นรถนะฮะวันนี้เขาจะมาเกยตื้นโอ้ยเขาจะมามุดน้ำแข่งกันกับลูกๆนะฮะว่าจะเป็นยังไงช่องผมก็คือผู้พันเดี๋ยวมันสวัสดีครับผู้พันเสียงาเสียงานี่ปุ้ย นะฮะมาดูครับ โอ้เนาะอ่ามาหันหน้าหันหน้ามาแม่เราหัวจะหันดากมาตี้นี่
หันหน้าไปหากรรมการหมด
หันหน้ามากรรมการมา เอานะ เราจะเริ่มนับนะครับใครนานที่สุดคนนั้นชนะ อ้าวหนึ่ง สองเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นให้กรรมการนับก่อนปรับแสงครับมันเหมือดยอดมันยอดแสงอ่าหนึ่ง สองเดี๋ยวพอเราไป โอเคเอาเริ่มนะครับพร้อมนะครับสามสองหนึ่งไป เอา อืม สามสี่ห้าหก เอาดักขึ้นมาง้อหรอ ไปงานง้อดักแล้ว คือบอกบี้แพ้บี้แพ้บอกผมนั้นจมทุกคนเออเพราะว่ามันตายแล้วมันขึ้นหัวจะ จะตาย เฮ้ย ว่ามันตายแล้วบ่ยันนี่
โอ้
เฮ้ย
ดากขึ้นก้อนลูก
ด่าขึ้นก่อน
อือ
อืม บี้แพ้ บี้ขึ้นก่อนหมู
โอ้ตาย
เอาไหมเด้อมาดิให้เอาไหมอีกรอบนึง
แอน
รอบนี้ก็รอบตัดเชือก
ตายสี
ตัดสินใครจะเป็นผู้ชนะเราจะมาดูกันนะฮะอาบี้พร้อม พร้อมแล้วไหมครับนักกีฬาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว พร้อม
ครับ
พร้อมหรือยังฮะ
พร้อม
หากท่านพร้อมแล้ว เราจะมารับตอนนี้เลยนะครับ วันนี้คลิปเราไม่มีไม่มีอะไรครับผมง่ายๆแบบนี้แหละครับผม
แต่ไปว่า
เล่นน้ำครับผม
เอาเด้อ
เพื่อเก็บภาพไว้ดูนะครับผมนะฮะอ่า หนึ่ง
สอง
สองไป นี่ พี่น้องครับเบิ่งดากมายังไง
นี่นะครับ
อุ้ยเอาลงมาเลยนะครับเราพุ่งไงนะครับเพราะว่าพุ่งไงลงมาเลยครับผม บี้แพ้อีกแล้วพี่น้องครับผม อุ้ยดักเบิ่งห้องดัก
บี้ มึงขึ้นก้อนว่าบ่
เนี่ย
เฮ้ยบ่เก่งเว้ย
พอแพ้อีกแล้ว ครับผมตัดสินแล้วไปนี่
ตัดแล้ว
เอาหูอยู่
นั่งกับหูดิ อืม
ไอ้เอาเอาไปใจละ เอาแก้ตัวพี่เอาอีกรอบวะ
แก้แก้แก้
แก้แก้เอา
อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ารอบนี้พอบี้แพ้ก็คือ
กวางน้ำเด้อพี่เด้อ
กอกน้ำเด้อ พร้อมไหมครับนักกีฬา
นักกีฬากับฟังก่อนที่เราไป
นักกีฬาพร้อมไหมเอา เอาพยังไงถามก่อนเนี่ยมุดลงที่ไหนก็เอาดากขึ้นทั้งสัน
อุ้ยมันฟูลูก
มันฟูสิ
เออดากขึ้นก้อนก็พลเนาะ
อีหลีบ่
มาไหม
แฟนคลับถามมาเมื่อไรจะแต่งชุดเจงาเขาวะ สิถามว่าแม่ผมเขียนที่ทุกแต่งชุดเจงา เอฟซีเขาถามมาเออ
มามาแกมือแกมือเลยละ
ฮะ
มามามา
แก่มือบ่เอาสั้นบ่
เนี่ย เนี่ย
อีกหนึ่งรอบเนาะ
ครับ
อ้าวนักกีฬาพร้อม
พร้อมพร้อมใจพี่
สามสอง action ไป อืม เอาไปใส่ละหมอนบาทเนี่ย เงี้ยละพูดหนึ่งบาทเอา เอา ดากฟูดพี่น้อง เอาแพ้อีกแล้วพ่อพี่ เอาพี่อาจารย์ปองเฮียละบาทเนี่ย เฮียละ
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ใจจะบอกเอาเอาไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก พ่อเอา
ในน้ำ
เอาอย่าพวกเนี้ย
ฮะ
เอาพ่ออย่าพวกเนี้ย
อาจารย์ปองเฮียแล้ว
เอาไอ้ป๊อกไม่ได้ไอ้ป๊อก
มุดหาอาจารย์ปอง
ไอ้ป๊อกไม่บอก
นะครับ บรรยากาศเล่นน้ำพี่น้องครับครอบครัวพี่น้องครับผมยังหลายครับทักทายสวัสดีวังมะเน่านะครับสงกรานต์ขอทุกท่านอยู่ดีแม่นะพี่น้องเด้อนะครับผมพ่อสงกรานต์แล้วพี่น้องครับอ้าวพ่อเดี๋ยวอัน ว่าอวยพรพี่น้องแฟนคลับในเรื่องสงกรานต์แล้ว ปีใหม่ไทย
เออปีใหม่ไทยขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย
ฮะ
จง อยู่ดีมีแห้ง
เอาผม
ตลอดคุ้มปีสี่หกสี่สี่หกหกสี่
อุ้ย
อืม
ขอให้ท่านประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยสาธุ
อาจารย์ปองเด้อวยพรแฟนคลับว่า
อันปีใหม่ให้ปีนี้ก็ มีขอให้มีความสุขหลายๆนะครับแฟนคลับทุกคนครับ
ครับ
ครับกับวิ่งยังหลายแหละครับแค่นี้แหละครับ
พอบีเด้เอาเอาดู
นะครับขอขอให้ขอให้เก็บบังกันเลย
โอ้ย
เอาเอาเอวตัวเนาะ
เว้ย
ว่ายังเหรอ
นะครับ คนหนึ่งหลายกับผมขอขอให้ ขอให้สวัสดีทุกท่านกับผม
คันว่าเนี่ยคุณจะเข้าใจง่ายผมบอกนี่เอาบอกไหม
เอามาไหมเอาไหม
มา ขอให้เราโชคดีนะด้วยครับผม
สวัสดีลำด้วย
ครับ
อยู่ดีไม่แห้ง
ครับ
เออ
ครับผม
ครับผมในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยสงกรานต์ปีนี้ในนามของทีมงาน
ที่หลังพอดู
อ่าที่รักนี่ดิ
นะครับเสียงเพียวเมืองสกลนครนะครับขอให้บรรดา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่ดีไม่แห้งปลอดโรคปลอดภัยบ่เจ็บบ่จนรับรวยตลอดปีจนตลอดไป
ก็ พอด
นะครับโควิดซากับบ้านเฮาไม่ยังอย่างทำข่าวมวลชูโนแซ่น้องกันพี่น้องเด้อให้ทุกท่านโรคบาเรื่องกายแข็งแรงครับผมเดินทางขึ้นลงใจปลอดภัยทุกเส้นทางเดินเงินเงินเดือนคืนนะครับเปิดร้านเคยจะเรื่องเรื่องนะครับเฟื่องฟูวงมีของมีค่ามองได้ลูกค้าล้นหลามนะครับกิจการเฮงเฮงเฮงรวยรวยแล้วก็รวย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 ครับผมพ่อกับแม่เมื่อหนาสำหรับน้องเฮ็ดเมนูใดมวลหมองใดค่อยติดตามกันอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีเจ้า
อย่างวะโอ้โห สวัสดีเจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายน้ำเย็นมาบ้างไง
เย็น
เห็นน้ำเนี่ย
เห็นไหม
บอกบอกมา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 
ฮะ ฮะ
มาไหม
พ่อลองนอนหงายขึ้นมันจมบ่ลองหงายดูอย่ามาบีอย่าอย่าบังว่าไง เอาไม่ได้จม บ่จมอีกสินะ คือบ่ บ่จมอีหลีติ
มันก็บ่จมแล้วมันโพนพ่อใหญ่เนาะ
ฮะ อีหลีบ่ อันนี้ร้อยบ่นี่จันปองน้ำแข็งใจมึงดู
ปวดแม่นดิ
เบิ่งใจดูมึงดูใจดูมือปัดดูถือบ่หลังถือน้ำบ่ ฮะ ถือบ่
บ่ถือบ่ถือเลยครับ
บ่ถือร้อยเลยบ่
ลอยลอยลอย
ฟูแล้วล่ะ
ฮะ
ลอย
ฟูอีหลีติบ่
ลอยลอยฟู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 
เอา
บีรอบมึงดิ
มันมาคักเถอะบาดนี่
เขาบอกฟูฟู
ปุ้ย ห่วงอย่างมันยังไง แก้วอยู่ดีแพงเด้อพอเด้อ